เหรอ
ฮัลโหล
ว่า
ทำอะไรอยู่วะ
ทำอะไรอ่ะนอน
นอนเหรอเออไม่อยากเล่นฮอนเนี่ย
เน็ตมันกากอ่ะ
เอาเหรอเออกูว่าดวงมึงไม่ค่อยดีนะอืม
เออ
กูว่าช่วงนี้กูว่าทำอะไรไม่ค่อยขึ้นเลยมึงว่ากูไปทำอะไรดีวะกูไม่ค่อยมี
ทำลิฟต์ไหม
ทำลิฟต์ สวัสดีครับชื่อการครับ
สวัสดีครับชื่อปารีสนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไอรุจานะคะ
สวัสดีครับพี PIGPAN นะครับ
น่า
<laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ปกติเนี่ยคุณเป็นคนโทรหาเพื่อนไหมคะ
โทรไงแบบ อี พี โทรหาเพื่อนแบบคนคุยอะโทร
อ่าก็โทรแบบนั้น
ก็ไม่ค่อยได้โทรอยู่ดีปกติไม่ค่อยคุยกับใครอ่ะ
ปกติจะไลน์มากกว่าเพราะว่าจริงๆก็เกรงใจเพื่อนถ้าโทรไปแบบไม่มีอะไรสำคัญ
อุ้ย หรือว่า จะเป็น อี พี สอง ไม่ค่อยค่ะ
อ่า
อืมไม่ค่อยเลย
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเวลาโทรไปจะคุยเรื่องอะไร
ก็ถ้าไม่มีเรื่องด่วนหรืออะไรก็ไม่ค่อยโทรนะส่วนใหญ่จะเป็นโทรอยู่ไหนทำอะไรอยู่ส่วนมากจะโทรเล่นเกมชวนเล่นเกมมากกว่า
อ่า
ปกติก็จะเป็นคนแบบโทรหาเพื่อนแล้วก็คอยอัปเดตอะไรเงี้ยเออ
อื มอัปเดตชีวิต
เอออัปเดตชีวิตเพราะว่าไม่ได้
สถานการณ์บ้านเมือง
ใช่อืมเพราะไม่ได้คุยกับเพื่อนนานอะไรอย่างงี้ก็จะอัปเดตกัน
ก็ต้องเป็นธุระจริงๆอะถึงจะโทรไปคุยแบบว่ารู้สึกว่าการไลน์อะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้
อื
เออก็จะโทรเอา
ม
เมาสารพัดสารเพแบบเรื่อยเปื่อยอ่ะพูดถึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ช่วงนี้ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้น
โอเควันเนี้ยเขาอ่ะจะให้โทรหาเพื่อนแล้วพูด keyword ตามที่เขาให้ไป
โทรหาเพื่อนอีกแล้วเหรอ
ใช่จะโน้มน้าวด้วยวิธีไหนก็ได้แต่ว่ามีกฎอยู่สามข้อหนึ่งห้ามบอกเพื่อนว่านี่เป็นเกม
เพื่อนจะไม่รู้ใช่ปะ <laughs> มึงว่าเพื่อนจะไม่รู้ใช่ปะวะ
<laughs> คือถ้าเพื่อนรู้เราก็ต้องแถ
อ่า
สอง
อ่า
ห้ามพูดคำที่มีความหมายเหมือนกัน
ยังไงอะ
เช่นแบบในภาษาอื่น
เออเหมือนแบบ love กับรัก
เอออะไรอย่างนั้นแล้วก็ ห้ามพูดคำที่มีอยู่ในประโยค
โอเค
ด้วยตัวเองแต่ว่าถ้าเพื่อนพูดมาแล้วเราอาจจะแบบว่าเอ้ยอันนี้เอออะไรต่ออะไรประมาณนั้นถ้าเพื่อนพูดมาแล้วโอเคทั้งหมดมีทั้งหมดสี่ประโยคนะ
โอเค โอเคโอเค
อืม
โดยเขาจะให้ประโยคละหนึ่งนาที คำแรกที่จะให้พูดก็คือคำว่าไปทำบุญ
โอ้ง่าย
เขาจะให้เวลาหกสิบวินาทีเขาจะจับตอนที่เพื่อนรับแล้ว
เดี๋ยวผมโทรหากันปกติไม่ค่อยมีเพื่อนว่ะทุกคน <laughs> โทรหาปอเช่ดีกว่า
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ปอเช่
อ่ะ
มึงกระซิบทำไม
มึงกระซิบก่อนนะ
มึงมึงมึงว่าช่วงนี้แบบมึงแบบดูมีบาปปะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่รู้เหมือนกันเรียก
แล้วมึงว่ามึงมึงไม่อยากไปแบบเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยหรอวะ
ฮะมึงเข้าไปทำไมอ่ะ
เข้าวัดเข้าวัดไงคือมึงไม่อยากไม่อยากไม่อยากเข้าวัดเลยเหรอวะ
เข้าก็ได้
หมดเวลา
โอเคแค่นี้แหละ
ก็เฉลยเพื่อนด้วย
กูบอกว่าเอ้ยจริงๆ keyword อะคือมึงต้องพูดคำว่าไปทำบุญ
โอเค
โอเค โอเค
โอเครับทราบบุยบุย
โอเคบ๊ายบายครับ
คำแรกคำว่าไปทำบุญ
ไปทำบุญ
อืม
ไปต้องโทรเลยเหรอ
โทรเลย
กูขอดูก่อนว่ากูควรโทรหาใครดีโทรหาอินยีนแล้วกัน
อ่า
ถ้ามันรับนะกูว่ามันยังไม่ตื่น
เหรอ
ฮัลโหล
ว่า
ทำอะไรอยู่วะ
ทำอะไรอ่ะนอน
นอนเหรอเออไม่อยากเล่นฮอนเนี่ย
เน็ตมันกากอ่ะ
เอาเหรอเออกูว่าดวงมึงไม่ค่อยดีนะอืม
เออ
กูว่าช่วงนี้กูว่าทำอะไรไม่ค่อยขึ้นเลยมึงว่ากูไปทำอะไรดีวะกูไม่ค่อยมี
ทำลิฟต์ไหม
ทำลิฟต์ไม่ดิไม่ดิกูไม่ดวงไม่ค่อยดีช่วงนี้เหมือนกูต้องทำอะไรสักอย่างมึงว่ากูไปทำอะไรดีวะ
ทำบุญเหรอ
อ๋อเหรอทำบุญเหรอเออมึงกูว่าก็ดีนะโอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย
เชี่ยอะไรวะ
อ่ะคำแรกไปทำบุญ
ไปทำบุญ
แบบในนี้โทรหาใคร
โทรหาอาย ฮัลโหลมึงมึง
ฮะ
ว่างปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
มึงกูจะถามว่า
ว่า
ไปวัดไหม
ฮะ
ไปวัดเปล่า
ตอนนี้เหรอ
อ่ะมึงคิดว่าถ้าไปวัดไปทำอะไรอ่ะ
ไปปล่อยปลา
ไม่ ถ้าไปวัดไปทำอะไร
ฮะ ไปทำบุญ
โอเค
ใช่ใช่ไปทำบุญโอเค thank you มึง thank you แค่นี้แหละ
พี่ใช้เวลาไปทั้งหมดสี่สิบวินาทีก็คือถือเวลาทำได้ดีมากคำแรกคำว่าไปทำบุญ
ไปทำบุญ
อืม
โอ้โห
โทรหาใครคะโทรหาใคร
ต้องหา ต้องหาแบม <laughs> เออก็คือเหมือนแบมอ่ะเพิ่งไปทำบุญมาเมื่อเช้าแล้วเนี่ยก็เพิ่งไทย direct ไอ จี ไปถามเอ้ยไปไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮัลโหล
ค่ะ
อุ้ยเขาโทรมารบกวนหรือเปล่าคะ
ไม่รบกวนค่ะคุยได้ค่ะ
อ่าคือเมื่อเช้าอ้วนทำอะไรนะ เมื่อเช้าเมื่อเช้าว่าที่เขาเห็นใน story อ่ะอ้วนทำอะไรนะ
อ๋อเขาไปใส่บาตรที่วัดวันจันทร์
อ๋อแล้วแล้วคือแบบทำแค่นั้นเหรอ
ใช่ไหว้พระตรงข้างนอก
ขอขอแบบทำอะไรนะที่แบบว่าเป็นคำที่แบบธรรมดาหน่อยได้ไหมอะ
เอ่อ
ที่แบบเวลาชวนเพื่อนจะจะจะ
ใส่บาตร
เอาเอาเป็นประโยคได้ไหม
พระภิกษุสงฆ์
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
เขา mission ไม่ได้อ่ะงั้นแค่นี้แหละนะนอนต่อเลยสวัสดีค่ะ
อ่ะประโยคต่อไปประโยคต่อไปคำว่าคิดถึง
เฮ้ย โทรหาพลอย
อืม
คอนเซปต์คือคิดถึง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พลอย <laughs> นี่กูเอง จำจำได้ไหมเนี่ยนี่คือใคร
ปารีส
อ่าถูกต้องเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย
มึงถ่ายรายการใช่ไหม
กูไม่ได้ถ่าย <laughs> พลอยพลอย
อะไร
ไม่ได้เจอกันนานเป็นยังไงบ้าง
กูต้องตอบว่าอะไรอ่ะ
อ้าวมึงตอบตามความความความคิดของมึงดิ
สวยเหมือนเดิม
อ๋อโอเคกูวางนะ โอเคโอ้โหพลอยแบบไม่ไม่ไม่มีใครพูดตรงคอนเซ็ปต์
หมดเวลา
ก็จะคือมันเป็นเกมนะครับพลอยเราโทรมาหาพลอยแต่พลอยแบบรู้ทันว่ะพลอยมันฉลาดเราเราจะให้พลอยพูดคำว่าคิดถึง
เออ
อ๋อปลอมมาก
อ๋อ โอเคโอเคแค่นี้แหละ
โอเคเขาคิดถึง
โอ้โห
คิดถึงที่สุดในโลก
ปลอมกว่า
เอออันนี้ปลอมโอเค บายครับ
ต่อไปคำว่าคิดถึง
คิดถึงกูจะโทรหาใครแล้วเนี่ยเพื่อนกูยิ่งน้อยๆอยู่
เออ
โทรหาเซ็นเตอร์ดีไหมวะ
อ๋อกูเพิ่งโทรหาคุณเติมเมื่อกี้
<laughs> ดูออกเลย
มันจะรู้ปะวะ ฮัลโหล
กูรู้นะมึงถ่ายรายการอยู่อ่ะ
อยากให้เพื่อนจับได้
อะไรวะถ่ายรายการ
กูรู้นะ
ถ่ายรายการอะไร
ที่กูทำอะไรอ่ะ กูรู้นะ นี่ว่ากูโง่เหรอ
ไม่ไม่ทำอะไรอยู่
อ๋อแล้วนายทำอะไรอยู่อ่ะ
กู นั่งกินข้าวอยู่มึงได้กลับไปโรงเรียนบ้างปะวะ
อืม ไม่
หรอเราไม่แบบมีความรู้สึกอะไรแปลกๆกับเพื่อนเลยเหรอแบบรู้สึก เวลาไม่ได้เจอกันนานๆคนเรามันจะรู้สึกอะไรปะวะมึงว่า
ต้องตอบยังไงให
มึงว่า
้ ผู้ชม PIGPAN ไม่ด่า
คนเราจะรู้สึกยังไงวะ
ฮะ
หมดเวลา
โอ้ยอีควายอีโง่แค่นี้แหละไม่โทรไปหามึงแล้ว
บ๊ายบาย
คือแม่ง
มันถ่วงเวลา
ต่อไปคำว่าคิดถึง
โทรหาใครดีวะคิดถึง
อันนี้โทรหาใคร
โทรหามิง
โทรหามิงโอเค
มิง ฮัลโหลมิง
อืม
ว่างปะเนี่ย
ว่า
เออ คือเขาจะถามว่าคนอยู่ห่างกันอ่ะ มันจะมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้น
อะไรเกิดขึ้น
ใช่แบบสมมติอยู่ห่างกันน่ะคนอยู่ห่างกันน่ะ
คิดถึงเหรอ
โอเค
โอเค thank you thank you ได้ไหมอย่างนี้ได้ปะ
โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับพี โอเคคำต่อไปคำว่าคิดถึง
โห ต้องลุ้นเนาะเพื่อนจะรับไหมเออโทรหาออม
นี่โทรหาใคร อ๋อออม
อ่าออมเพราะว่าแบบว่าไม่ได้เจอหน้ากันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮัลโหล
ฮัลโหล
อันนี้แกว่างคุยปะ
ว่างว่าง
เออแล้วนี่อยู่บ้านปะเนี่ย
อยู่บ้าน มีอะไรหรอ
อืมเปล่าเปล่าคือไม่ได้เจอกันนานเลยแบบไม่ไม่ไม่บอกอะไรบ้างหรอว่าไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะ
ก็แบบเราไม่ได้เจอกันนานมันก็ต้องรู้สึกอะไรสักอย่างใช่ไหม
แล้ว
แกก็บอกเราสิว่าแกรู้สึกอะไร
นี่คืออะไรมึงปั่นกู
เร็วเร็วเร็วแกบอกหน่อยบอกหน่อยตอนนี้เขาแบบว่าอยากได้กำลังใจ
สู้
ไม่ไม่ไม่แบบไม่ได้เจอหน้ากันนานอ่ะต้องบอกอะไร
ๆบอกอะไรอ่ะ
ต้อง <laughs> ต้องบอกความรู้สึกว่าเออเนี่ยไม่ได้เจอหน้ากันนานรู้สึกอย่างนี้นะ
เฉลยไปเฉลยไป
เออแบบว่าเล่นเกมอยู่ต้องพูดว่าอะไรสรุปโอ้
แค่คำว่าคิดถึง
คำว่าคิดถึงเนี่ยแบบไม่ได้เจอกันนานก็รู้สึกคิดถึงอย่างเงี้ย โอเคโอเค บ๊ายบาย
ต่อไปต่อไปคำนี้อาจจะใช้ได้กับการที่เพื่อนยังไม่มีเบอร์คำว่า
อืม
พูดอะไรของมึง
โทษน้ำมนต์
ก็คือเรื่องไปเรื่องมาสามนาทีแล้ว
มาน้ำมนต์มา
แกบอกเพื่อนน้อยไง
ง่าย
โดดเลย
ๆฮัลโหล
ว่า
มึงอยู่ไหนวะ
อยู่ที่ทำงาน
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
มึงว่าคนสามารถบินได้ปะ
กูว่าบินได้กูเชื่อในพี่ตูน
เชื่อในพี่ตูนเหรอ
อืมทำไมอ่ะ
แล้วมึงว่ามีใครที่สามารถบินได้อีกปะ
ใครอ่ะ
กูไม่ได้กูไม่เล่นมุกกูให้มึงตอบ
อ๋ออันนี้ไม่จริงจังเหรอเนี่ย
เออ
อืมไม่น่ามีละมั้ง
หมดเวลาคำว่าพูดอะไรของมึงควรเป็นปารีสพูดใส่น้ำมนต์
ไปเลย เออเออ โอเคโอเคแค่นี้แหละทำงานต่อไปฮะ
อ่ะคำต่อไปคำต่อไปคำว่าพูดอะไรของมึง
เหรอ
เออ
ว่าคำนี้น่าจะง่ายว่าใครดีวะ
เพื่อนเพื่อนเออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่า
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ดูว่า
เล่นเกมเหรอหรือเรียนอยู่
เรียน
ใช่เหรอว่างคุยแป๊บนึงปะเอ้ยทำไมทำไม
มึงเมาเฮียอะไรก็
เอ้ย
อะไรเนี่ย
มึงไม่สงสัยเหรอว่ากูทำมาทำไมหรือกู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 ทำอะไรกูกูอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เหมือนมึงเมา
กูเมาเมาเมาทำไม
<laughs> เป็นอะไร
มึงไม่เล่น Valorant กับเพื่อนไง
ไม่เล่น
อ๋อแต่มึงเรียนอยู่มึงพูดไปแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วเออก็ใช่ใช่ไป
หมดหรือยัง
โอ้โหหมดละ
มุกมึงหมดหรือยัง
หมดเวลา
เวลาหมดละโอ้โหมึงนี่ทำไมมึงไม่พูดวะว่าพูดที่อะไรทำที่อะไรมึงไม่ถามวะไอ้เหี้ย เล่นไม่เป็นไปแล้วแค่นั้นแหละไปเรียนไป ทำไมเพื่อนโง่จังเลยอะ ทำไมเพื่อนไม่ด่า
ต่อไปคำว่าพูดอะไรของมึง
โทรหายิ้ม
นับนะ
ฮัลโหล
เออมึงว่างปะ
ว่างว่าง
มึงกลับวันที่ไหน
กูเหรอประมาณห้าไม่ห้าก็หกสิงหา
ทำไมมึงกลับเร็วจังวะ
หรือว่าจะกลับสักสิบสิงหามันไม่มันก็ต้องไปจัดของปะ
วะ เออจริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
แล้วมึงกลับมึงกลับมึงกลับกี่โมง
หมดเวลา
กูยังไม่ได้จองตั๋วเลยกูแค่คิดไปเฉยๆ
โอเคไม่มีอะไรแล้วมึงกูถ่ายรายการอยู่แค่นี้แหละกูโทรมาเล่นเกมเฉยบ๊ายบาย
อะไรวะอะไรของมึงวะเนี่ย
โอเค thank you thank you
โอเคอันนี้ก็ถือว่าทำไม่สำเร็จแต่ว่าเพื่อนพูดคำนั้นออกมานะในตอนหมดเวลาแล้ว
เออช่างมันเถอะ
อ่ะคำต่อไปคำต่อไปคำว่า พูดอะไรของมึงคนนี้คือใครคะ
คือรัฐวีอีกแล้ว
อีกแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่นเกม
อ๋อว่างคุยแป๊บนึงไหม
ได้ได้
คือแบบคืออะรู้สึกแบบว่าไอ้เหี้ยคือแบบไม่รู้อะไรว่าโอ้ยกูไม่เข้าใจมึงอ่ะแบบ คืออะแบบว่าเนี่ยกูก็ไปอย่างนี้มาใช่ไหมแล้วกูก็รู้สึกว่าแบบมันมันมันไม่เข้าใจอ่ะมึงมันก็ไม่รู้ต้องมาทำอะไรเหี้ย
คืออะไรวะอืมกวนตีนมันเนี่ย
กูกูไม่ได้กวนตีนแต่แบบกูรู้สึกว่ากูอะ
กูว่าใช่
ไม่สามารถสื่อสารกับมึงได้แล้ว มึงมึงไม่รู้สึกอยากด่ากูหน่อยเหรอ
กูว่าใช่หรอก็อยากด่าตอนนี้เลยจะซิลอยู่
โอ้ยด่าด่าหน่อยขอร้อง
เป็นไร
เอาอีกเอาอีกขอหนักกว่านี้
มึงเป็นอะไร
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วขออีกขออีก
ตอเหล
แย่มากอีสัตว์คือต้องพูดว่าพูดอะไรของมึง
กูพูดอะไรของมึงอะ
ไม่ทันแล้วนัดเกมพังแล้ว โอเคโอเคแค่นี้แหละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คนสุดท้ายเหรอ
คนสุดท้ายคำว่าควรนอน
คิมเดี๋ยวาไหมเฮ้ยคิมง่ายๆคิมพูดแน่นอน
ฮัลโหลว่าไง
ฮัลโหลคิมอยู่ไหนอะ
อยู่บ้าน
มึงทำอะไรอยู่
กำลังตัดงานที่ไปถ่ายเมื่อวาน
แล้วมึงแบบง่วงไหม
ง่วง
ง่วงแล้วมึงก็
ก็กำลังจะนอน
อ่าถ้ากูง่วงกูควรไปทำอะไรวะ
ควรไปนอน
อ่าโอเคโอเคแค่นี้แหละบายครับ
โอเคโอเค
ต่อไปคำว่าควรนอน
แล้วกูจะโทรหาใคร
เฮ้ยโทรหาใครอ่ะ
โทรหาแฟนเท้าเองรุ่นน้องรุ่นน้องรุ่นน้องฮัลโหล อยู่ไหนเพิ่งตื่นเหรอ
อืมเคยเผลอหลับไปนิดนึง
อืมถ้าสมมติกูง่วงกูทำอะไรดีวะ
ถ้าสมมติมึงง่วงเหรอ
อืม
ถ้าร้องเหรอ
เออ
จะกินก๋วยเตี๋ยวไหม
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวโอเคอีโง่
หมดเวลา
แค่นี้แหละไม่มีประโยชน์เลยมึงอ่ะ บาย
จะจะแหละเออ
คำต่อไปควรนอน
ควรนอนหวานกับมี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลมึง
ว่า
ถ้าง่วงต้องไปทำอะไร
อะไรนะ
ถ้าง่วงต้องไปทำอะไร
ไปนอนดิ
มึงพูดอะไรนอนอะไรนอนมึงอะไรนอนข้างหน้าข้างหน้า
อะไรของมึงกูงงนะเนี่ย
มึงมึงพูดมาก่อนพูดมาก่อนอะไรนอนอะไรนอนอะไรนอน
งงอ่ะ
ช่างมันเถอะ หมดเวลาแล้ว bye bye โอเคแค่นี้แหละ
โอเคโอเค
ต่อไปคำว่าควรนอน
ต้องหาทีมงานของเรานั่นเองนี่คือน้องพีทฮัลโหล
ว่า
น้องพีทเขาแบบง่วงมากเลยเขาต้องทำไงอะ
ฮะ
เขาเขาแบบเขาง่วงอะน้องทิพย์แล้วเขาต้องทำยังไงหรอ
ก็ไปนอน
ทำไมน้องทิพย์พูดเพราะๆกับเขาได้ไหมอะ
รู้แหละ
หมดเวลา
ไม่ไม่สำเร็จเลยก็คือว่าต้องพูดแบบควรนอน
อ๋อควรนอน
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถือว่าเป็นไงคะเกมนี้ช่วยพูดถึงเกมนี้ก่อน
ก็ไม่ค่อยมีเพื่อนนะ
แต่ต้นคลิปบอกว่าอะไร
บอกว่าอะไร
จะโชว์ให้ดู
นั่นแหละจะโชว์ให้ดู
เพื่อนเราน้อยอ่ะเพื่อนฉันน้อยอ่ะโทรไปก็ไม่มีใครรับน่าสงสารชิบหายเลย
รู้สึกหนักใจเพราะไม่มีเพื่อนก็เออสนุกดีนะดูแบบ challenge ดี
ยากเหมือนกันนะทุกคนเอาจริงๆคือใจเพื่อนแบบอะไรก็ไม่รู้กูเนี่ยอยากจะพูดว่ามึงพูดอะไรของมึง ก็ฝากนะครับวันนี้สำหรับรายการห้องนั่งเล่น
อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้กับช่อง PIGPAN ด้วยนะครับ
ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะฝากช่อง PIGPAN และการห้องนั่งเล่นของเราไว้ด้วยขอบคุณค่ะ